สถานการณ์แม่น้ำโขงกันหน่อยนะคะ จังหวัดบึงกาฬสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงก็เพิ่มอีก สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีการไหลย้อนกลับเข้าลำห้วยนะคะ ท่วมพื้นที่การเกษตรอีกรอบค่ะ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะคะ เพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ จากเมื่อวานนี้ สิบ เซนติเมตร เช้านี้วัดระดับได้ สิบเอ็ดจุดสอง เมตรนะคะ ต่ำกว่าตลิ่ง สองจุดแปด เมตร ตลิ่งเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะคะ ระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็ได้เอ่อหนุนลำน้ำสาขาค่ะไหลย้อนกลับเข้าลำอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะฝนในพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬ เช่นที่ห้วยปาน ห้วยผาคาง ที่มีลำห้วยติดแม่น้ำโขงนะคะ ทำให้ในพื้นที่บ้านดอนยม หมู่ที่สอง บ้านโนนแพง หมู่ที่เก้า บ้านคำหมื่น หมู่ที่เจ็ด บ้านคำแสน หมู่ที่สิบ ตำบลไคศรี และบ้านหนองแวง หมู่ที่สาม ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะถูกน้ำโขงไหลกลับเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรอีกครั้งในรอบปีค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ ที่ติดกับหนองกุดเบง หนองกุดเบนนะคะ หนองกุดจับ และหนองเมี่ยง มีทั้งนาข้าวค่ะ สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน บ่อปลา ก็ถูกน้ำท่วมหลายร้อยไร่นะคะ ด้านของนายสรายุทธม่วงทองค่ะ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบึงกาฬนะคะ ได้มอบหมายให้นายชูเกียรติพินิจมนตรี หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สาม พร้อมด้วยนายสุพจน์จันทา ช่างฝีมือสนาม ชสามนะคะ ลงพื้นที่ ติดตามสถานการณ์น้ำค่ะ ในเขตพื้นที่อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ จากการลงพื้นที่นะคะ ก็พบว่าเส้นทางหลวงชนบทสัญจรไปมาได้ไม่มีผลกระทบน้ำท่วมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ ติดกับลำห้วย น้ำในลำน้ำนะคะ ก็เอ่อล้นเข้าท่วม ซึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็เป็นลำห้วยสาขาของลุ่มน้ำสงครามค่ะ ในการนี้ก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่นะคะ เตรียมความพร้อมทั้งด้านของเครื่องจักร เครื่องมือให้พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำฝนอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะซึ่งทางพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือตอนบนก็มีฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่นะคะ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ ฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ รวมถึงฝนที่ตกสะสมด้วยซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน แล้วก็พื้นที่ลุ่มนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และประ- ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนนะคะ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะทำให้ทะเลมีคลื่นสูงด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ดังนั้นก็ชาวเรือก็ยังคงต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับที่ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ